โอเคละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับ map อะไรก็ไม่รู้มันชื่อว่าบะโซอะไรนี่แหละ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวจะทิ้งชื่อให้ ก็ลูกค้าเขาก็จะมาคลิกเพื่อเตรียมพร้อม
Selamat datang ke night shift kamu di Bakso Malang.
ก็ต้อนรับสู่
Kamu ada pelanggan?
ลูกค้า แล้วมาเริ่ม
Mari kita siapkan bakso Malang.
ทำบังโซกันเลยอ๋อมันชื่อว่าบังโซแน่นอนมันจะเป็น100
Baksonya satu. Oke, harganya 12.000 ya.
เดี๋ยวเธอ วางชาม โอเค เราก็จะใส่เส้นลงไปเลย ทำการตักใส่บังโซ <laughs> แล้วก็ใส่ผักนิดหน่อย ทำการเตรียมให้ลูกค้า ถือโอเค ลูกค้าก็ต้องขอบคุณ
Itu saja, kamu sudah siap untuk melayani banyak pelanggan.
เปิดรับลูกค้าเพิ่มเติมอย่า
Jangan lupa baca rules atau aturannya,
ลืม อ่าน
dan ikuti peraturannya.
กติกาตามกติกาอ๋อใช่ อะไรวะ
Aturan-aturan ini sangat penting.
ใช้ดวงตา
Ia bukan sekadar takhayul ya.
ลูกค้าจ่ายเงินค่าอาหารตามกำหนดคือ12 12,000 รูบีสำหรับบะหมี่บังโซ
Tulut, tumulut, tupulut, tulutut, kutulut. Mulut lut tulumut kutulut tumalumat,
สำหรับเครื่องดื่ม โดยบอก
mulut let, kutulut lukulut, kukulut tukutu, tutukul kut.
เอาแล้วปิดตรงไหนวะ
Ini baksonya satu, Pak.
สารมาประทานบังโซนได้ไหม
Oke, harganya
แน่นอนมันจะเป็น12
12.000 ya.
แสดงให้เห็นว่าประสบความสำเร็จ
Ini dikasih tipsnya.
ลูกค้าได้รับค่าจ้าง ขอบคุณมาก
Makasih banyak.
แล้วไอ้อีกคนมันไปไหนวะ What? โอ้ลวงตาเทพ กูหวังว่ามันคงจะไม่มีผีมาหลอกกูนะ มาติดตามฉัน What the fuck กูไม่ไป มึงไปเลย ออกไป ไอ้เหี้ยโลงศพมึงมาด้วยแล้วเนี่ย เออว่ะ แล้วเกมนี้จะชนะยังไงวะ
Anomali ini muncul dari malam hari.
เออ
Pagi hari, dia adalah kutukan dari paman. Dia adalah seseorang yang berdarah besar karena baksonya berkurang enak dan dia mekutukan jadi jaksa malang berkaki.
เฮ้ย เชี่ย กูเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วอีกคนมันหายไปไหนวะเนี่ย ผมจำได้ว่าผมมาสองคนนะเนี่ย เอ้ย ยังมีตัวอะไรวิ่งมานะ โอ้ย
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya 19.000 ya.
ลูกค้า อ๋อ ลืมไป มันต้องมีชาด้วย ไม่ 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 อย่าหากดเด็ดขาดนะ อันนั้น โอเค ขอบคุณ <coughs> มึงอย่านะเว้ย มึงอย่านะ ฮู้ มันไปแล้ว ไปแล้วใช่ไหม <laughs> ไอ้สัตว์ โดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย บรอ ไอ้สัตว์เอ้ย
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu.
แม่งเอ้ย มึงหลอกกู
Oke, harganya 19.000 ya.
คุย โอ้ สัตว์ แม่ง ถ้ากูจับมีดมาแล้วกูฟันมึงตายแน่ไอ้สัตว์ สัตว์เอ้ย แม่งเกมนี้มันจะมีชนะไหมเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> ตายแน่ทีนี้กู แถมเล่นคนเดียวอีกนะ ประเด็น แล้วไอ้ตรงมันห้อยนั่นมันอะไรวะเนี่ย เอ้ย มึงอย่านะเว้ย
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya 19.000 ya.
จ่ายแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย กูโดนเกมเหี้ยอะไรหลอกวะเนี่ย กูโดนเกมบังโซหลอกแล้วไอ้สัตว์ กูโดนเกรียน สัตว์เอ้ย แม่ง มันเอากูแล้ว แล้วแม่งจะรู้ไหมเนี่ยว่า คนไหนลูกค้าดี คนไหนไม่ดีวะ ไม่ ปิดดีกว่า ขอนั่งรอดีกว่า ผมเจอแบบนี้แล้วรู้สึกท้อเลยไอ้สัส คือหน้าตาคน ไอ้เหี้ยเอ้ย คนนี้
Oke, harganya 12.000 ya.
อ้าว ลูกค้านี่หว่า What? หวังว่ามันคงจะไม่มีอะไรมาหลอกเราอีกนะ อย่านะมึง บรรยากาศ ไอ้สัตว์ มาขายอะไรวะเนี่ย อยู่ตรงนี้
Gue minta mie bakso, tapi nggak banyak ya. Cuman lima porsi kok. Gue bayar 67.000 ya.
Oke.
คนปะเนี่ย อย่านะมึง
Pakai cabe nih. Wah, enak banget baksonya, guys. Cabenya pedes juga ya.
อ๋อ มันนั่งกินแบบนี้เลย โอเค มันนั่งกินแบบนี้เลย แล้วมันจะไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม โอเค มันมาแล้ว อย่าหาดูดีกว่า อย่าหาลุกออกไปนะ สัตว์เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะนั่น มึงอย่าเจอกูอีกนะ โว้ว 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 โว้ว
Bro, stop copying shawarma kiosk.
This is not a copy. Our stall is just taking inspiration from the kiosk.
Ini baksonya satu, Pak.
Oke, harganya 12.000 ya.
ฮะ มันจ่าย เรารอดไป โอ้ my god กูเกือบตายแล้ว ไอ้เหี้ย เกือบลุกออกไปจ่ายให้มันแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน เกือบตายแล้ว โอ้ย
Ini baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya 19.000 ya.
สุขสำเร็จ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ฮะ What? ฮะ เมื่อกี้อะไรนะ มันก็ผีอะสิ บนแฟนเพจ What the fuck ตอนนี้เตรียมบะหมี่บังโซ และน้ำชากล่อง ลูกค้ากำลังจะออกมา มันคงจะไม่มีตัวอะไรเนี่ย หวังว่ามันคงจะไม่เข้าหลังเราใช่ไหม เยี่ยม ฉันทำงานได้อย่างราบรื่น
Makasih banyak, Bos.
ขอบคุณเจ้านาย What? มึงเป็นเจ้านายกูเหรอ ฮะ What the fuck? เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้ามา โอเค หวังว่าเราคงจะรอดใช่ไหม เพราะมันมีผี
Oke, harganya 12.000 ya.
ลูกค้าถูกไล่ออก อ๋อ มันมีลูกค้าเหรอ <coughs> มันตอนนี้
Gue ke mart dulu nih, mau restock.
Oke.
ไปยังจักรยานผู้ส่ง ไปแล้วทุกคน What? กูไปไหนวะเนี่ย เติมสินค้าจากตู้เย็น กรอกสินค้า โอ้ ฮะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันมีตู้แบบอันนี้เหรอ โอ้ย ทุกคนอย่าลืมเปิดอันนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค โอ้ เกือบตายแล้ว ไอ้สัตว์ สองครั้งเลยเราโดนไป เออ มึงอย่านะเว้ย มึงอย่านะ โอเค กลับ <gasps> เกือบตาย ขอฮิวเลือดก่อน เกือบตาย
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Oke, harganya 19.000 ya.
เออ อ้าว What the heck? โอ้ ไอ้ผีเวร บะหมี่บางโซกูไปหมดแล้ว